สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในหน้าเกมมาจองเว2นะคะเราอยู่กันในช่อง Farai CH นะวันนี้แอดก็เอาทุนมา 10,000 บาทนะคะไปเลยแล้วกันนะ bet 100ไปสไตล์เรา สไตล์วู่วาม <laughs> ก็เหมือนเดิมนะรับชมกันเพื่อความเพลิดเพลินและความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ ดูซิว่าวันนี้ จะรอดไหมจะได้ฟรีเกมบ้างหรือเปล่า มาจองเวนี่ หนึ่งในใจเลยนะจองเว1จองเว2เนี่ย ต่อให้เกมไหนจะ ไม่จ่ายมาจองก็ยังจ่ายนะ เอ๊ะอย่าชมมากเดี๋ยวมันไม่จ่าย เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารขอฟรีเกมก่อนเลยละกัน ไม่มา เอ้าวาย2ตัว230ไป ไหลๆไปไหลๆโอ้ยไหลไป นิดนึงหยุดเฉย ไหลลงมาหน่อยอีกหนึ่งตัว โอ้โห ไหลนรกแทนนะบวกมา 1,600 บาท ขาด scatter อีกหนึ่งตัว เท่านั้น auto bet ไป50รอบจุกๆ มันก็ไหลดีอยู่นะทุกคน แต่ว่าเรายังหาฟรีเกมไม่เจอนี่สิ อุ้ยสวย มาแบบนี้ แตกนอกมา 3,200 บาท สวย โอ้โห แตกนอกกันอย่างเดียว โอเค ไหลไป ไหลไป ยังไง อุ้ย โอ้โห ตอนนี้มีกำไร 5,000 นะทุกคน ฟรีเกมยังไม่ลง ก็ยังมีแตกนอกให้ได้กระชุ่มกระชวย รู้สึกวันนี้ไหลดีนะ แต่ฟรีเกมลงยากนะ ไปสิจ๊ะ บวกไปเลยสิจ๊ะ อีก50ไป ไหลๆไป สวยงาม โอเค number one <laughs> อีก 2,300 บาท ฟรีเกมไม่เอาแล้วก็ได้นะ เอาแตกนอกก็ได้ ณ จุดนี้ แตกนอกก็เอา โอเค กำไร 7,000อุ้ย สวยงาม สวยงาม อุ้ย ฟรีเกมลงแล้ว มาแล้วจ้า auto bet วันนี้ไหลดี ไหลดี ฟรีเกมลง จัดมาเบาๆ 1 กลุ่ม ใช้ได้ โอเค เก็บทีละน้อย เก็บน้อยแต่เก็บนะ โอเค อีก2รอบ รอบสุดท้าย โอเค มาละดอกนี้ มาละดอกนี้ เอาไง ไหลไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งหยุด โอ้ย เอาเรื่อง มา ไหลนรกบวกฟรีเกมนะทุกคน ก็ตอนนี้ แอดมีกำไรอยู่ที่ 13,000 บาทนะ
快点吧，我等的花都谢了。
ไปจ้ะ auto bet ไปอีก50รอบ มีกำไรก็ไปต่อ จริงๆเลิกได้เลิกนะ แต่ดูทรง วันนี้มีแตกนอก ขอไปอีกสักหน่อย โอ้โห scatter 2ตัว สัวอุ้ยดอกนี้ 14,000 บาท ว่าแล้วเลิก เสียงหลงเลย แตกนอกดอกเมื่อกี้นะทุกคนพอ บายจ้ะ เลิกหยุด โอเค วันนี้แอดก็มีทุนมา 10,000 บาทนะกำไร 28,152 บาทนะ แตกนอกกันแบบจุกๆ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดฟารายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ